สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเดือนเพ็ญ บุญเจือ รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษ มีหน้าที่อ่าหาสินค้าแล้วก็แนะนำสินค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวน้ำหนึ่ง สนสร้อย รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สองสองสองเก้า คณะศิลปศาสตร์และการจัดการ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มีหน้าที่ตกแต่งเว็บไซต์สินค้าและช่วยเพื่อนทำเว็บสินค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยา เจริญผา รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามสี่หก คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษ มีหน้าที่สร้างเว็บไซต์สำหรับขายสินค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดา เมียวงศ์ รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สองเจ็ดสี่ศูนย์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ มีหน้าที่คือออกแบบโลโก้ของกิจการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปลายฟ้า บุญเททิน รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สองห้าสองหก คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษ มีหน้าที่สร้างเว็บไซต์เพื่อขายสินค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญพิชชา นาดี รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองแปดสี่ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษ มีหน้าที่สร้างช่อง YouTube ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรุวรรณ มั่งคั่ง รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษ มีหน้าที่เขียนบรรยายคุณลักษณะและวิธีใช้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรรณี บุญเหลือนะคะ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์สองเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ หน้าที่ในกลุ่มนะคะก็คือแบ่งหน้าที่ให้กับเพื่อนๆแต่ละคน แล้วก็อธิบายวิธีการทำงานของแต่ละหน้าที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิรา วรรณโนมัย รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสองเก้าหก คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาภาษาอังกฤษ หน้าที่ในกลุ่ม ตกแต่งรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญจนรัตน์ไกรสอนวงศ์รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองสามหนึ่ง นิสิตจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการสาขาภาษาอังกฤษค่ะ มีหน้าที่ในการตัดต่อคลิปวิดีโอแนะนำตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ